มีรายงานจากกลุ่มคนปาเลสไตน์ที่ทำงานดะวะในเขตตรังกานู มาเลเซีย พวกเขาเป็นกลุ่มดะวะหรือเรียกอีกชื่อว่ากลุ่มปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีมาจากเมืองไบตุลลาฮัม หรือเบธเลเฮมซึ่งเป็นสถานที่เกิดของนบีอีซาบุตรพระนางมันยัมพวกเขาบอกว่า ในอิสราเอลมีชาวมุสลิมเกือบหนึ่งล้านคนและในปาเลสไตน์มีมักกัสตับลีหมายถึงสถานที่ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีเก้าแห่ง ในเก้าแห่งมีถึงสามแห่งอยู่ในอิสราเอลและอีกหกแห่งอยู่ในปาเลสไตน์ มักกัสหรือสถานที่ปรับปรุงตัวเองมีสามแห่งในอิสราเอลได้แก่หนึ่งที่ลูดสองที่อารอบสามตัมรอบและมักกัสอีกหกแห่งอยู่ในปาเลสไตน์ หนึ่งที่ยาตอสองที่เบตุลฮัมเบธเลเฮม สามที่เบตุลอูดเมืองรามัลเลาะห์ สี่ที่เบตุลฟูริเมืองนับลิส ห้าอาริฮา หกฉนวนกาซา ชาวยิวประทับใจชาวมุสลิมที่ทำงานดะวะตับลีของงานปรับปรุงตัวเองในมัสยิดอักซอมีการอิติกาฟสิบวันอิหม่ามมัสยิดอักซอออกในหนทางของอัลลอฮ์มาหลายวันแล้ว มัสยิดและมุศอลาหลายแห่งที่มีอามาดะวะในมุสตรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสตรีเหล่านั้น จะอยู่ในผ้าปิดหน้ามัสยิดอักซอมีห้าอามาดมัสยิดบรรยากาศภายนอกมัสยิดเปลี่ยนไปเหมือนมักกะและมะดีนะห์ ชาวยิวจำนวนมากเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามด้วยจรรยาบรรณญาของมุสลิมมีอีกหลายคนที่ต้องการเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามและสุดท้ายคำขอพิเศษจากกลุ่มปาเลสไตน์สำหรับพวกเราชาวมุสลิมทั่วโลก อย่าดูอาขอพรสาปแช่งชาวยิวแต่จงดูอาขอฮิดายะห์ทางนำให้พวกเขาแทน ในขณะที่กลุ่มปาเลสไตน์ที่ครอบครัวถูกสังหารบ้านเรือนของพวกเขาถูกทำลายแต่พวกเขายังคงขอฮิดายะห์ทางนำให้แก่ชาวยิว กรุณาบอกอิหม่ามที่ยังคงดูอาขอพรเพื่อขอความพินาศให้แก่ชาวยิวเปลี่ยนเป็นดูอาขอพรเพื่อให้ฮิดายะห์ทางนำแก่พวกเขาแทน พวกเขากล่าวว่าในไม่ช้าอิสราเอลจะกลายเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมอินชาอัลลอฮ์ว่ากันว่าทุกหนึ่งชีวิตที่ลาจากโลกไปจะมีอย่างน้อยเก้าชีวิตที่ยังอยู่ต้องเผชิญกับความโศกเศร้าเนื่องจากขึ้นชื่อว่าความสูญเสียแล้วหากเลี่ยงได้ก็คงไม่มีใครอยากพบแต่เพราะความไม่จีรังคือสัจธรรมเราจึงไม่อาจหลีกหนีจากความสูญเสียไปได้ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ก็ตาม ความโศกเศร้าอันเกิดจากความสูญเสียจะเป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่ท่วมท้น ผู้ที่สูญเสียคนรักอาจรู้สึกเหมือนถูกความจริงตีแสกหน้าว่าคนที่เรารักได้จากไปแล้วจริงๆความเจ็บปวดอาจมากมายจนยากรับมือคุณอาจทั้งรู้สึกผิดและเจ็บปวดสิ่งสำคัญก็คือการตระหนักรู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันต้องใช้ความอดทนอย่างมากมายกว่าจะผ่านไปได้ บางครั้งการจะได้เห็นภาพเหล่านี้มันได้สะท้อนความรู้สึกมันเจ็บปวดมากมายความเศร้าที่มันเกิดขึ้นเพียงแค่มองไปที่ภาพที่อยู่ห่างไกลแล้วคนที่เป็นพ่อแม่ของคนในภาพจะรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหน เมื่อเผชิญกับความสูญเสียแต่ละคนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองแตกต่างกันบางคนอาจรับมือได้ดีไม่กระทบต่อการดำเนินชีวิตมากนัก ขณะที่หลายคนอาจถึงขั้นเสียศูนย์เพราะไม่อาจรับมือกับความจริงที่โหดร้ายได้บางออกคนหลังจากเผชิญความสูญเสียแล้วนอกจากความเจ็บปวดโศกเศร้าผู้ที่เพิ่งผ่านการสูญเสียคนรักมักรู้สึกโกรธเกรี้ยวในกรณีที่สูญเสียคนที่รักจากอุบัติเหตุเราอาจโกรธคนที่ก่อเหตุนั้น แต่สำหรับชาวปาเลสไตน์ถึงแม้ว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวของเขาอาจต้องพลัดพรากจากกันพวกเขาก็ยังขอร้องขอร้องให้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายช่วยดูอาขอพรให้คนที่เข่นฆ่าครอบครัวเครือญาติของพวกเขาให้ได้รับทางนำ จริงๆแล้วแม้แต่ชาวยิวก็ยังรักความสงบมีกลุ่มไซออนิสต์เพียงไม่กี่กลุ่มที่ต้องดูอาขอพรให้พวกเขาขอจากสุภาพบุรุษท่านท่านทั้งหลายให้ช่วยกันดูอา นบีมุฮัมมัดถูกส่งมายังโลกนี้เพื่อนำความเมตตาสู่มนุษย์ทั่วโลก อย่าลืมดูอาขอฮิดายะห์ทางนำให้กับมนุษยชาติทั้งหลายบนโลกใบนี้ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นคำขอร้องจากชาวปาเลสไตน์ที่มาออกดะวะห์ที่มาเลเซีย